I love the chase and the hunt, and I set the pace.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านซันโซแกรนค่ะ เป็นร้านอาหารเกาหลีตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ ต้องบอกเลยว่าร้านซันโซแกรนเนี่ยหาไม่ยากเลย เพราะว่าร้านติดกับเส้นถนนโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นั่นเองค่ะ
ร้านซันโซแกนนะครับผมเป็นร้านอาหารเกาหลีสไตล์กินดื่มที่พรีเมียมมากๆซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งรสชาติทั้งบรรยากาศ ทั้งการบริการที่นี่คุณภาพสุดๆนะครับ เราจะไปดูเลยนะครับผมว่าร้านซันโซแกนจะมาชิตะสักแค่ไหน
ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ย come on.
ต้องบอกนะคะว่าร้านซันโซเนี่ยมีถึง 2 ชั้นดังนั้นเนี่ยจะมีทั้งด้านล่างนะคะ แล้วก็ชั้นบนด้วยดังนั้นไงใครแบบว่าอยากจะนั่งโทรมาจองก่อนได้นะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็กับคุณแอมนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านซันโซแกนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นเซตปิ้งย่างใช่ไหมคะคุณแอม
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเซตปิ้งย่างของทางร้านค่ะ ก็จะมีเป็นสันคอกับสามชั้นค่ะ แล้วก็ top ด้วยน้ำมันงา แล้วก็งาคั่วค่ะ
แล้วก็ตัวนี้คือ
ตัวนี้คือเบคอนลมควันค่ะ ตัวนี้จะเป็น signature ของที่ร้านเลยค่ะ
อันนี้คือแบบว่าใครมาทานปิ้งย่างต้องลอง
ใช่ค่ะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ
มาต่อตัวน้ำจิ้มของทางร้านค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นน้ำพริกโคชูจังค่ะ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านแอมทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโคชูแจ่วค่ะแอมเอาความเป็นไทยกับความเกาหลีมา mix กันใช่ ก็จะเป็นแจ่วที่ใส่โคชูจังเข้าไป มันก็จะเป็นความแซ่บๆ แล้วก็นัวๆน้ำพริกโคชูจังค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้ม signature ของที่ร้านเหมือนกัน คือน้ำจิ้มซัมจัง สูตรนี้แอมก็คือทำเองเหมือนกันค่ะทุกขั้นตอน อันนี้ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อันนี้แซ่บมาก
แล้วก็จะมีเซตผักตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเซตผักค่ะ อันนี้ต่อไปจะเป็นเครื่องเคียงของที่ร้านนะคะ อันนี้จะเป็นถั่วงอกนะคะ แล้วก็แครอท แล้วก็ signature ของที่ร้านก็คือกิมจิเลยค่ะ กิมจิของเราอะค่ะจะสั่งสเปคมาจากกรุงเทพก็คือเป็นขั้นตอนที่เราอะค่ะทดลองเอง ผลิตเอง แต่ว่าเราสั่งสเปคจากโรงงานที่กรุงเทพส่ง OEM ทั้งหมดมาขายที่ร้าน ทุกสาขาของซันโซเลย
อ๋อคือไปกินที่ไหนเหมือนกันหมดทั้ง 7 สาขา
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ เมนูนี้ชื่อเมนูอะไรคะ
เมนูนี้เป็นข้าวผัดกิมจิค่ะ เอกลักษณ์เด่นๆของร้านเราคือจะเน้นเรื่องกลิ่นของน้ำมันงา
ก็คือจะหอมกลิ่นน้ำมันงานะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือคิมบาริค่ะ ก็คือสาหร่ายห่อวุ้นเส้นค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้ำจิ้มโคชูจังค่ะ จะเป็นน้ำจิ้มสูตรเดียวกับที่เราเอามาเป็นคลุกไก่ทอดโคชูจังค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือไก่ทอดซอสฮันนี่ค่ะ
ก็คือจะมีหวานๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้น้ำผึ้งแท้ด้วยค่ะ
อ๋อใช้น้ำผึ้งนะคะ ส่วนเมนูนี้ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นเมนูขายดีสำหรับ้เมนูไก่ทอดของที่ร้านก็คือ
โอ
ไก่ทอดซอสหัวหอมค่ะ
ก็คือจะหอมกลิ่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะหอมกลิ่นเลมอนค่ะ แล้วก็มีน้ำผึ้ง มันจะรู้สึกสดชื่นนะคะเวลาทาน แล้วก็ที่สำคัญก็คือหัวหอมเขาจะไม่มีกลิ่นหัวหอมเลย
อ๋อเหมือนของเกาหลีใช่ไหม
เพราะแอมมีใช่เพราะแอมมีเทคนิคทำให้ดูดซับกลิ่นหัวหอมออกไปค่ะ
เออแสดงคนที่ไม่ชอบทานได้เพราะปกติไม่ค่อยชอบ
ใช่ไม่ชอบหัวหอมทานได้เลย
อ๋อเมนูนี้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบกลิ่นหัวหอมให้มาลองเลยค่ะเขาบอกว่าไม่มีกลิ่นหัวหอมแน่นอนต่อไปเมนูนี้ค่ะคุณแอม
อันนี้ต๊อกโบกีผัดซอสค่ะ อันนี้ก็คือจะเด่นเรื่องโคชูจังของที่ร้านแหละค่ะ เพราะว่าพอเอาไปอยู่ในส่วนผสมต่างๆ มันก็จะเข้มข้นมาก
ก็คือจะแบบเหมือนสไตล์เกาหลีเลย
ๆใช่ค่ะ
ต่อไปเมนูนี้ค่ะ
ส่วนอันนี้คือจิมดักค่ะ เป็นไก่ตุ๋นวุ้นเส้นเกาหลีค่ะ เป็นวุ้นเส้นแบน ส่วนเมนูนี้คือแซลมอนดองค่ะ แล้วก็เหมือนเคยน้ำดองก็คือสูตรของที่ร้านโดยเฉพาะแอมทำเองทุกเมนูเหมือนกันค่ะ
อืม แต่อันนี้ก็คือจะเสิร์ฟมาด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จะเสิร์ฟพร้อมข้าวค่ะแล้วก็สาหร่ายแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ข้าวสาหร่ายแล้วก็จิ้ม อ๋อส่วนเมนูนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นกุ้งดองค่ะ
อ๋อถ้าใครชอบแซลมอนก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สามารถเลือกกุ้งได้ก็ได้อ่ะมีหมดนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้คือพาจรค่ะ แพนเค้กเกาหลีค่ะ
ที่ว่าพาจรใช่ไหมคะแพนเค้กเกาหลีก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
เมนูนี้ค่ะ
อันนี้คือไก่ทอดโคชูจังค่ะ
ก็คือจะเป็นซอสโคชูจังของทางร้าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนเมนูนี้ค่ะ
เมนูนี้คือซุปกิมจิค่ะ
อ่า
ซุปกิมจิของที่ร้านจะเข้มข้นมากๆ แล้วก็นัวมากๆค่ะ คือแอมจะปรับเปลี่ยนรสชาติให้ถูกปากคนไทย โดยที่เราจะดึงความแซ่บของคนไทยขึ้นมา แล้วก็ความนัวของไข่แดงที่เราตีตอนที่ เสิร์ฟลูกค้าค่ะ
อือฮึ
ค่ะ มันก็จะเข้มข้น อันนี้เป็นข้าวโพดชีสค่ะ
อ๋อ
ข้าวโพดชีสของที่ร้านเราคือจะมีรสชาติหวานนำแล้วก็นัวๆของเนย
อ่า
แล้วก็มีส่วนผสมของมายองเนสค่ะ แล้วก็ top ด้วยชีส burn อีกทีหนึ่ง
เราไปเพลินอีกทีหนึ่งก็จะมีความ
ใช่ค่ะเมนูนี้เหมาะสำหรับเด็กๆ เด็กๆ น่าจะชอบ
อ๋อเด็กๆชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนเมนูนี้ค่ะ
ส่วนอันนี้คือไก่ทอดโคชูจังราดชีสยืดค่ะสำหรับคนที่แบบอยากได้ความนัวของชีสก็คือสามารถสั่ง
อ๋อ
on top ได้ค่ะ
อ๋อก็คืออันนี้โชชูจังอยู่แล้วยังไม่พออีกอาชีพเพิ่มไปอีกอ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นมาม่าหม้อไฟค่ะ ก็คือบูเดชิเกนี่เองเป็นภาษาเกาหลี
อืม
อันนี้ก็คือแอมก็ปรับเปลี่ยนรสชาติเหมือนกันทำให้เผ็ดขึ้น
อ๋อ
ให้ถูกปากคนไทยมากขึ้นค่ะรสเขาก็จะจัดนิดนึง
ใช่ อ่าอันนี้ก็คือแบบจะได้หม้อแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะเราก็อยู่กับคุณชิโนนะคะซึ่งเป็นบาร์เทนเดอร์ประจำร้านเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชิโน่นะครับ เป็นบาร์เทนเดอร์ประจำร้านซันโซแกรนนะครับ
เมนูแรกคือเมนูอะไรคะ
เป็น butter beer ครับ จะมีส่วนผสมของบัตเตอร์สกอชแล้วก็วานิลานะครับ มีความซาบซ่าจากโซดา แล้วก็เพิ่มความเป็น aromatic ด้วย nutmeg ข้างบน
อ๋อของข้างบนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อต่อไปเมนูนี้ค่ะ
ต่อไปนะครับโคลามอนนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึก nostalgic กับรสชาติโคคาโคล่าสมัยโบราณโบราณนะครับ
อ๋อเหมือนกับกินโค้กแต่ก่อนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ก็จะเอาสิ่งที่มันมีอยู่ข้างในโค้กอยู่แล้วครับ เอามา dissect แล้วก็เอามาเพิ่มพูนให้มันแบบ enhance มากขึ้น เช่น cinnamon วานิลา เลมอน
อ๋อนี่ใช่ไหมคะรวมๆตรงนี้โอเคต่อไปเมนูนี้ค่ะ
ครับ ใช่ ตัวนี้เป็นเบียร์คราฟต์ homemade เลยครับ จะเรียกว่าค็อกเทลก็ได้แหละ แต่ว่าจะใช้เบียร์เป็น base นะครับ แล้วก็จะมีการ add ยูสุ puree เข้าไป
อ๋อก็คือจะมีส้มยูสุไปด้วยอย่างนี้เหรอคะอ๋อส่วนเมนูนี้ค่ะ
ใช่แล้ว ตัวนี้นะครับเป็น pink grapefruit นะครับ เป็นเบียร์คราฟต์เหมือนกัน ตัวต่อตัวนี้อยู่ในตระกูลเดียวกันเลย จะมีการ add citric acid แล้วก็มี pink grapefruit นะครับ ต่อตัวนี้จะเป็นแนว refreshing refreshing หน่อย
ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้อิ่มมากๆสำหรับใครที่แบบว่าชอบทานอาหารเกาหลีนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบสไตล์ปิ้งย่างต้มผัดมีทุกอย่างที่นี่นะคะที่ซันโซแกรนด์นะคะดังนั้นจะบอกว่าที่นี่เนี่ยคนเยอะมากๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากทานอาหารเกาหลีแนะนำให้โทรมาก่อนนะคะจองโต๊ะมาก่อนเพราะว่าที่นี่เนี่ยคนเยอะจริงๆค่ะ